สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมมื้อนี้กับบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับผม
จ้า
คือเก้านะครับอยู่กับคอกควายน้องบีมมือเก้านะครับพี่น้องนะครับน้องบีมครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้มีตัวไหนนะครับผม
มื้อนี้มีแม่ทองว่างจ้ะมื้อนี้แม่ทองว่างพร้อมผสมจ้ะ
โอ้มื้อนี้มี แม่เดียวเลยเนาะครับผม
แม่จ้ะ
เพราะว่าไออยู่ในข้อกันเพิ่นโทรมาปีเปิดแล้วเนาะ
จ้า
ครับผมก็ขอบคุณที่พ่อทางบุรีรัมย์เนาะครับผม
จ้า
แล้วก็ขอบคุณนายสายทางชื่นชมนะครับผม
จ้าปิดไปแล้วจ้าคลิปเมื่อเช้านี่
ตอน โอ้นะครับผมปิดไปแล้วเด้อครับพี่น้องบัดนี้ก็ยังอยู่แม่นี่เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
แม่นี่เพิ่นสถานะเพิ่นเป็นยังไงครับแม่นี่
แม่นี่เป็นสถานะท้องว่างจ้ะพร้อมผสม
โอ้เพิ่น ตื่นกล้องจักหน่อยเลยครับบ่เคยออกกล้องปานใด
นะกินไง
<laughs> สถานะคือท้องว่างเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ท้องว่างพร้อมผสมนะครับ
จ้ะหมอว่าบ่เกินอาทิตย์ก็คืนแล้วได้จ้ะ
โอ้บ่น่าสิเกินอาทิตย์เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ว่าสิผสมให้พี่น้องก็ย่านบ่ถือใจเพิ่นเนาะครับ
จ้ะ
<laughs> เอาไปผสมเอาครับพี่น้องนะครับมีพอพันธุ์อยู่ในใจตัวใดนะครับ เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
เพิ่นสูงร้อยสามสิบสองบวกลบจ้ะ
สูงร้อยสามสิบสองบวกลบเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
กินหญ้าปานเคียงตัดหญ้าครับผม ในลูกมาแล้วจักโตครับ
แต่ลูกมาแล้วตัวนึงจ้ะ
มีลูกมาแล้วโตหนึ่งนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมมีลูกมาแล้วโตหนึ่งนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเราขอเบื้องหน้าตาไปนะครับ
นี่ให้เพิ่นเบิ่งหน้าตาก่อน
เบื้องหน้าตานะครับโอ้มันกินหญ้าเก่งครับผม
เพิ่นกิน
ตาแต้มอยู่ด้วยครับพี่น้องโอ้ยปากคาบแก้วชัดเจนนะครับปากใหญ่ๆนะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำจ้ะ แม่นจ้ะ
เบื้องคอมันครับพี่น้องคอ คอผูกโบนะครับคอสองอองผูกโบครับเอิ้งหมักเผาใหญ่ครับพี่น้อง
จ้ะ
คอแข้งคอขาดีนะครับผมนะครับกีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับ
จ้ะ จ้ะว่ามีตำหนิจ้ะ
ครับผมก็มีตำหนิครับพี่น้อง ลำโตลำคิงถือว่าหนังหนาซาใหญ่เนาะครับผม
แม่นจ้ะทั้งยาวทั้งอ่าง
เบิ้งให้เบิ้งถ่ายเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งถ่ายเบิ้งครับ หัวหางใหญ่เลยครับพี่น้อง
จ้ะ
หัวหางใหญ่ครับผม
หางบ่เล่าบ่ดอกได้จ้ะ
หางบ่เล่าบ่ดอกครับ นะครับนมซีเต่านะครับ
แม่นจ้ะ
นมซีเต่าเลยครับพี่น้องครับผมกินหญ้าเก่งนะครับวันนี้ราคาเปิดเวลาบันไดครับแม่นี่
เปิดไปหกหมื่นเก้าพันค่ะ
หกหมื่นเก้าพันนะครับ
แม่นจ้ะ
หกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่านะครับ
แม่นจ้ะ ราคาต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้นะครับ อันมีรถส่งให้พร้อมนะครับผม
แม่นจ้ะ
รวมส่งให้พร้อมนะครับผมราคาหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับเป็นแม่ท้องว่างพร้อมผสมนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเอาไปเซิงเอาเด้อครับผมเอาไปเซิงเอาพอพันในใจพี่น้องนะครับผม มักพอใดก็เอาไปใช้เอานะครับ
จ้ะ
ครับมักพอใดเอาไปใช้เอาครับพี่น้อง ว่าสีผสมให้กับยานบ่ถือใจเพิ่นเนาะครับ <laughs> ครับผมนี่ครับเป็นแม่ใหญ่แม่อ้างนะครับพี่น้อง
จ้ะ
แม่ใหญ่แม่อ้างทรงลูกดีนะครับผมลูกตัวแรกมันเป็นตัวใดครับ
เป็นตัวแม่ได้จ้ะลูกตัวเล็กเพิ่น
ลูกตัวแรกมันเป็นตัวแม่นะครับพี่น้อง ลูกตัวแรกมันเป็นตัวแม่ครับ
แต่ว่าทรงลูกงามคักอีหลีจ้ะแม่นี่
โอ้ทรงลูกนี่งามเนาะครับเพิ่นมา
แม่นจ้ะเบิ่งแม่เพิ่นโลดจ้ะนะ
เพิ่นลูกมันนั่นเพิ่นเก็บไว้พัฒนาต่อเนาะครับ
จ้ะ
วันนี้เพิ่นก็แยกแมนมาให้ครับพี่น้อง ถือว่า กินหญ้าเก่งครับ
กินยาดีจ้ะ
ควายตัวนี้กินหญ้าดีครับกินหญ้าเก่งนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับผม
หางก็งามจ้ะหางสวย
หัวหางใหญ่นะครับหาง หางม้นดีโอ้ <laughs> ถ่ายม้นดี <laughs> ครับผม เบิ่งการกินยามันโอ้ครับพี่น้องนะครับราคานี่เปิดไว้หกหมื่นเก้านะครับ
แม่นจ้ะ
ราคาหกหมื่นเก้าต่อรองได้คือเก่านะครับรวมส่งให้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับสนใจก็
ราคาเกษตรกร จ้ะ
โทรมานะครับผมเบอร์โทรเบอร์เก้านะครับ
แม่นจ้ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผู้เพิ่นปิดไปเนาะครับผม
จ้ะ จ้ะ
วันนี้ก็ฝากติดตามเมื่อเก้านะครับผมครับบ่มีอย่างไรครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า